ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ เกมในเกม PB นะครับวอตโซนะครับ กับพิธีกรครับ
ตูมตาม789ครับ
เคนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเวลาว่างพวกเรานะครับ อันนี้คือการ
วิ่งแข่งกันครับมันคือการวิ่งแข่งกันครับ
ปั๊มแบบ อันนี้คือการปั๊มแบบไม่เสียตังค์นะครับ
ไม่ใช่ปั๊มครับมันเป็นการวิ่งแข่งครับ <laughs>
<laughs> มัน
มายืนเร็วๆจะได้วิ่งแข่งกันยืนดิ
ไม่แรง ปั๊มก่อน
วิ่งแข่งกันครับวิ่งแข่งกันแซงหน้าแล้วครับ
อ๋อ
แซงหน้าแล้วครับ
อย่าเกรียนอย่าเกรียน เดี๋ยวกูโยนระเบิด อัดก๊อปปี้เลยฮะ
คลิปนี้เราจะมาปั๊มแบบไม่ใช้โปรแล้วก็ไม่เสียเงินนะครับ
ใช
วิธีการทำก็คือ
่ ใช่
ใช้คนกับไดโนเสาร์ครับ คือถ้าฝ่ายใดเกิดเป็นคนก็ให้วิ่งเข้าไปแต่ไดโนเสาร์ไม่ต้องฆ่าครับ
ใช่ ใช่ ใช
ไอ้นี่ก็ตอบ่ใช่อย่างเดียวโอ้ แล้วต่อไปก็ตาผมปั๊มนะครับตาเมื่อกี้ผมได้คิว่น้อยกว่าไอ้บอสนะครับตานี้ผมต้องเอาให้เยอะกว่าให้ได้ครับ
ใช หรือ ใช่
มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
ก็ไม่รู้สินะ เฮ้ย
ฟังลุงเวียเขาด้วย
<laughs> พอปัญญาอ่อนมานานแล้วมึงอะ
ได้เวลาวิ่งแข่งกัน
ไม่แข่งเลยไม่แข่งกูไม่ใช่ไดโนเสาร์วิ่งไม่เร็วเนอะ
เยี่ย ไม่ทัน ไม่ทันครับไม่ทัน
โอ้ เอาลงโอ้ยลงหลุมไม่ได้ อะไรวะ
อยู่ไหนเจ๊
กูกลัวกูปั๊มได้น้อยกว่าเดิมอีก
เอ้ย
ตาเมื่อกี้ก็ได้ EXP 300ได้เงิน300
บอกแล้วผมแข่งวิ่งแข่งกับมันผมชนะตลอดครับ
กูต้องได้18สถิติ18เหมือนเดิมให้ได้
และ โอ้สงสัยบอสได้72เท่าเดิมแล้วเนี่ย172
ใช่18วะกูวิ่งเข้า18ตอนนั้นอ่ะ โอ้กูกลัวกูได้อยู่17นี่แหละเนี่ยไม่เข้าได้หรอกแม่งช้าตอนลงหลุมนี่แหละ
ถ้างั้นเขาก็เลยไม่ลงไงเพราะว่ามันเป็นแบบนี้
ติดสตัน2วิ
และ
ใช่เฮ้ยได้18เหมือนเดิมคราวนี้แหละ
10
18เหมือนเดิม
9 8 7 6 5 4 3 2 1
บักตามมึงอย่าบัง
0
ก็พอแค่นี้แหละ นะ
เดี๋ยว